ครับผม เงินมันเดี๋ยวจะให้ยืนเสนอก็ได้เดี๋ยวครูจะถามนะครับ ได้กี่วิธีหนึ่งสอง อ้าวถ้าเสร็จแล้วก็ครบแล้วก็ไปหน้าต่อไปนะครับ สรุปด้วยนะครับ ถ้า มันก็ข้ามไป หัวข้อต่อไปเลยครับไปจัดแถวรถยนต์หน่อยสิ
ไม่ค่อยพออื่นล่ะ มึงเบิ่งเขาจุ่มกันมึงเบิ่งกู
เอาระดมความคิดหน่อยนะมาไปนั่งให้ ให้ความคิดกับเขาหน่อย
โหหายเลยนะ การรับการจัดการได้
ลองดูจากนักเรียนน้อยๆคนถ้านักเรียนเยอะ มันจะมาจัดแบบนี้แสดงเป็น แต่ละแบบแต่ละแบบนี้มันจะยาวนะครับลองจัด นะครับจากน้อยๆดูก่อนนะครับว่าจัดได้กี่แบบนะครับ ต่อไปต่อไปไปดูรถยนต์มีสามคันทีนี้เราจะจอดจัดแบบไหนให้เป็นแถวนะครับให้เป็นระเบียบนะครับจำนวนสามคันโดยไม่ซ้ำแบบเดิมนะครับโดยไม่ซ้ำแบบเดิมนะครับ จะจัดได้กี่วิธีเอาเราก็รถคันคันแรกเป็นรถอะไรครับตั้งชื่อลงก็ได้ครับตั้งมากก็ไม่ได้ ตั้งชื่อ เวลาคันที่หนึ่งชื่ออะไรคันที่สองชื่ออะไร นะครับแล้วก็เขียนแบบนะครับ แบบแบบแรกจะจัดแบบไหนแบบที่สองจัดแบบไหนแบบที่สามจัดแบบไหนเรียงลำดับไป จะได้ห้ามซ้ำแบบเดิมกันนะครับ ต่อไปเป็น รถ รถแดงสลับ รถอะไรครับรถบัสกับรถ รถเหลืองก่อนรถบัสก่อน
ทำนี่ค่ะ
ศักดิ์สิทธิ์ออกความคิดกับเขาด้วยนะครับเออไม่มีผิดมีถูกนะครับ ออกความคิดได้ นะ เราจัดรถจะซื้อออกแถวไรเนี่ย ได้ปะ รถก็หนึ่งแบบเนี้ยย่างคู่เรา เดี๋ยวครับสามครับนะครับขอบคุณมากครับ เอานาวินมา เร็ว เข้ากลุ่มกับเพื่อนว่าคุณทำไว้สามจุดเอาเก้าอี้ไปนั่งอยู่เรื่องนี้นะนั่งใกล้ๆนะ อีกห้านาทีนะครับอีกห้านาทีนะครับ เดี๋ยวจะให้ จะสอบถาม หรือจะให้นำเสนอยืนเสนอตรงนั้นก็ได้ครับอยู่กับที่ก็ได้เสนอคร่าวๆแบบสรุปก็ได้นะครับ อ้าวเสร็จหรือยังครับ
อย่าเพิ่งเฝ้าค่ะ
เอา กลุ่มนี้สรุปข้อแรกกลุ่มนี้สรุปข้อสอง เดี๋ยวอธิบายนะครับเดี๋ยวจะถามนะครับ ข้อแรก สรุปด้วยด้วยว่าควรจะใช้หลักการอะไรหลักการอะไร
ก็ฟังดู
นะ เมื่อเราหาจำนวนวิธีที่มัน เกิดได้กี่แบบแล้วนะครับเสร็จแล้วก็สรุปว่ามันใช้หลักการอะไรในการหานะครับเออช่วยกันนะครับ เราจะเอาทำเฉพาะข้อสองก็ได้ข้อสามไปเว้นไปก่อนเอาข้อ กลุ่มนี้ข้อหนึ่งกลุ่มนี้เอาข้อสอง ข้อหนึ่งเสร็จหรือยัง เอา ให้ให้เอาข้อเดียวข้อเดียว
นี่เขาซ้อมเราเป็นมอง กลัวเขา
เอาเสร็จหรือยังข้อหนึ่งข้อหนึ่งเสร็จหรือยังข้อนี้ข้อสองเสร็จแล้วใช่ไหมอ้าวทีนี้ ข้อข้อหนึ่งคืออธิบายข้อ ข้ออะไร ข้อหนึ่งเอาอธิบาย
อ่านโจทย์ก่อนเหรอคะอ่านโจทย์ก่อนเหรอคะ
ฮะ อ่านโจทย์
อ่านอ่านโจทย์ก่อนเหรอคะ
ด้วย ฮะ
อ่านโจทย์ก่อนเหรอคะ
ครับผมเราจะจัดอะไร
ให้นักเรียนหาวิธีจัดแถวนักเรียนจำนวนสามคน เป็นแถวหน้ากระดานห้ามซ้ำแบบเดิมโดยวาดรูปพร้อมทั้งสรุปวิธีการหาจำนวนวิธีแล้วนำเสนอหน้าชั้นที่ทำสมมติว่า มาร์คแคร์โอ ยืนเป็นแถวหน้ากระดาน ห้ามซ้ำแบบเดิมจะสามารถแจกแจงวิธี ยืนเรียงกันได้หกวิธีคือ วิธีที่หนึ่งมาร์คแคร์โอวิธีที่สองมาร์คโอแคร์วิธีที่สามแคร์มาร์คโอวิธีที่สี่แคร์โอมาร์ควิธีที่ห้าโอมาร์คแคร์วิธีที่หกโอแคร์มาร์ค นอกจากนี้การแจกแจงวิธีการยืนทั้งหมดโดยใช้หลัก ขั้นตอนที่หนึ่งตำแหน่งที่หนึ่งเลือกคนมายืนสามวิธี จากมาร์คแคร์โอ ขั้นตอนที่สองตำแหน่งที่สองเลือกคนมายืนสองวิธี จากคนสองคนที่เหลือ ขั้นตอนที่สามตำแหน่ง ที่สามเลือกคนมายืนหนึ่งวิธีจากคนสุดท้าย จะได้วิธีการจัดแถวนักเรียนทั้งหมด สาม คูณสองคูณหนึ่งเท่ากับหกวิธีค่ะ
อ่าปรบมือให้กลุ่มนี้หน่อยครับ อ่าต่อไปต่อไป อ่ากลุ่มนี้ข้ออะไรครับ ข้อ ข้อหนึ่งไหมใช่ข้อหนึ่งหรือข้อสองอ่าข้อสอง ข้อสองอ้าวใครจะอธิบายนำเสนออัญชิลีหรือใคร หรือพักพิลม ลักษณะมันเหมือนกันเลยนะครับก็จะมีสิ่งของ สามสามอย่างใช่ไหมไม่เหมือนไม่เหมือนกันไม่ซ้ำกันนะครับแล้วก็นำจัดนะครับ ลักษณะมันเหมือนกันนะนี่เอานะเอาปรบมือให้เพื่อนหน่อย
จากโจทย์นะคะเขากำหนดให้ให้นักเรียนหาวิธีการจอดรถจำนวนสามคันในโรงรถห้ามซ้ำแบบเดิม โดยวาดรูปประกอบว่าได้ทั้งหมดกี่วิธีพร้อมทั้งสรุปวิธีการคำนวณแล้วนำเสนอหน้าชั้นเลยค่ะ แบบที่หนึ่งรถแดงรถบัสรถเหลือง แบบที่สองรถแดงรถเหลืองรถบัส แบบที่สามรถเหลืองรถแดงรถบัส แบบที่สี่รถเหลืองรถบัสรถแดง แบบที่ห้ารถบัสรถแดงรถเหลือง แบบที่หกบัสรถรถเหลืองรถแดง อะไร จะจอดได้จำนวนสามคันในโรงรถห้ามซ้ำแบบเดิม ทำได้สองบวกสองบวกสองเท่ากับหกวิธีค่ะ
เราทำได้หกวิธีเหมือนกันนะครับหกวิธีแต่ใช้หลัก การบวกนะครับหลักการบวกเอาปรบมือให้ตรงนี้นะครับ อ่า จากที่เรา นะครับทำไปนะครับลักษณะ ลักษณะการทำก็คือมีสิ่งของสามอย่างไม่เหมือนกันนะครับคนละแบบกันอย่างเช่น รถยนต์ก็สามคันแต่ละแต่ละคันไม่เหมือนกันนะครับนะครับแล้วก็กระเป๋า สามกระเป๋าใช่ไหมแต่ละกระเป๋าจะไม่เหมือนกันนะครับเขาเรียกว่าการนำการเรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้นของสิ่งของ ที่ไม่เหมือนกันทั้งหมดจากจากที่เราทำมาครับใช้หลักการ คูณหลักการคูณก็คือตำแหน่งแรกนะครับ นะครับตำแหน่งแรกก็คือถ้ามีสิ่งของสามอย่างตำแหน่งแรกก็คือสามารถทำได้กี่วิธีครับ สามวิธีใช่ไหมครับพอมาถึงตำแหน่งที่สอง ใช้ไปแล้วหนึ่งก็จะเหลืออะไรครับ เหลืออีกสองวิธีใช่ไหม อันที่สามจะเหลืออีกกี่วิธีครับหนึ่งวิธีก็จะเกิดจาก สามคูณสองแล้วก็คูณหนึ่ง ก็จะรวมคูณกันก็จะเป็นอะไรครับสามคูณสองคูณหนึ่งก็จะเป็นหกก็ กลุ่มนี้ก็นะครับใช้หลักการบวกไม่ไม่ไม่ถูกนะครับต้องใช้หลักการ หลักการคูณแต่คือทำแจกแจงมาถูกแต่ผิดที่หลักการนะครับอันนี้คือจากสิ่งของน้อยๆสิ่งนะครับแต่ถ้าเป็นสิ่งของหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับหลายๆอย่างนะครับเราก็จะมีวิธีการทำนะครับมีวิธีการทำนะครับนะครับก็คือจะสรุปนะครับออกมาเป็นเป็นสูตรนะครับเป็นสูตรนะครับ เป็นสูตรเพื่อให้ง่ายต่อต่อการทำนะครับถ้ามีรถ ยี่สิบคันเธอจะมาเขียนเรียงทีละแบบทีละแบบเสียเวลาไหมครับ เสียถ้ายี่สิบคันเราต้องทำไงครับตำแหน่งที่หนึ่งจอดได้กี่วิธีครับ ยี่สิบตำแหน่งที่สองจอดได้ สิบเก้าตำแหน่งที่สามจอดได้ สิบแปดตำแหน่งที่สี่ เรียงลำดับไปสิบเจ็ด สิบหก สิบห้า สิบสาม สิบสองจนมาถึงอะไรครับถึงหนึ่ง ถึงหนึ่งนะครับก็ใช้หลักการคูณนะครับใช้หลักการคูณ เมื่อจำนวนตัวเลขเยอะๆเขาก็มีสัญลักษณ์มาเพื่อที่จะให้ง่ายต่อ ต่อการเขียนนะครับและสั้นและก็ ง่ายนะครับสั้นนะครับและสามารถ ให้เราเข้าใจนะครับว่า เป็นตัวแทนของการคูณนะครับจำนวนตัวเลขเยอะๆนะครับก็คือเครื่องหมายแฟกตอเรียลนะครับมาช่วยนะครับ นะครับวิธีการหา นะครับการเรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้นแนวเส้นตรงครับแนวเส้นตรงก็จะใช้สัญลักษณ์ในการหาคือ นะครับ n factorial นะครับ n factorial นะครับ อันนี้ก็คือ n คูณนะครับ n ลบหนึ่งนะครับคูณกับ n ลบสองนะครับคูณ n ลบสามนะครับและคูณไปเรื่อยๆนะครับจนมาถึงคูณ คูณสามนะครับ คูณสามคูณสองแล้วก็คูณหนึ่งนะครับคูณหนึ่งนะครับลักษณะแบบนี้ก็คือใช้สัญลักษณ์ n factorial นะครับเมื่อกี้ก็จะถ้าเราทำเมื่อกี้ก็จะเป็นอะไรครับสาม factorial ใช่ไหม สาม factorial ก็จะเท่ากับอะไรครับ สามคูณสองคูณหนึ่งนะครับสามหมายความว่าตำแหน่งที่หนึ่งสามารถ จัดได้สามวิธีนะครับเมื่อ ตำแหน่งที่หนึ่งจัดได้สามวิธีตำแหน่งที่สองนะครับเมื่อตำแหน่งตำแหน่งที่หนึ่งใช้ไปแล้วหนึ่งวิธีก็จะเหลือ เหลืออีกสองวิธีใช่ไหม ถ้าสมมติ เป็นการเข้าแถวนะครับ ตำแหน่งที่หนึ่งสามารถจัดได้สามคนที่จะมายืนตำแหน่งนี้ใช่ไหม พอมาตำแหน่งที่สองคนหนึ่งยืนไปแล้วก็จะเหลืออะไรครับเหลืออีกสองคนใช่ไหมที่จะมาตำแหน่งนี้พอมาตำแหน่งที่สาม ตำแหน่งเอาไปแล้วหนึ่งนะครับตำแหน่งที่สองเอาไปแล้วหนึ่งครับก็จะเหลือแค่หนึ่งคนก็จะเป็น สามคูณมาดูใบความรู้นะครับใบความรู้มันมีจากเรื่องเล็กๆนะครับจากจำนวนสิ่งของที่เราจะจัด จัด จัดแถวนี่มาดูนะครับแรกก็คือว่าการเรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้นของสิ่งของที่แตกต่างกันแตกต่างกันทั้งหมดนะครับนะถ้าต้องการนำสิ่งของที่แตกต่างกัน n ชิ้นมาเรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้นสามารถ หาจำนวนวิธีเรียงสับเปลี่ยนทั้งหมดนะครับโดยใช้หลักการคูณดังนี้นะครับขั้นตอนที่หนึ่งตำแหน่งที่หนึ่งมีวิธีเลือกสิ่งของมาวางได้ n วิธีขั้นตอนที่สองตำแหน่งที่สองนะครับแต่ละวิธีที่วางสิ่งของในตำแหน่งที่หนึ่งนะครับมีวิธีเลือกสิ่งของมาวางในตำแหน่งที่สองก็คือก็ต้องลบออกหนึ่งนะครับก็จะเป็น n ลบหนึ่งตำแหน่งต่อไปก็ต้องลบออกสองเพราะว่ามันสองตำแหน่งแล้วมันลบออกสองตำแหน่งต่อไปก็ลบออกสามเรียงลำดับไปเรื่อยๆจนถึงตัวสุดท้ายก็จะเป็น ตำแหน่งสุดท้ายก็คือเหลือหนึ่งนะครับก็ดังนั้นการคำนวณวิธีในการนำเสนอของที่แตกต่างกันทั้งหมด n ชิ้นมาเรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้นเท่ากับครับ ครับ n แปดวิธีนะครับ n แปดวิธีอ่า อ่าดูข้อหนึ่งข้อหนึ่งสมมุติว่ากิ่งก้านและแก้วยืนเป็นแถวหน้ากระดานเพื่อถ่ายรูปด้วยกันทั้งสามคนจะมีวิธีจัดแถวเพื่อถ่ายรูปได้ทั้งหมดกี่วิธีอันนี้ง่ายเลยไม่ต้องไปเขียนแสดงแล้วนะใช่ไหมเขียนวิธีทำเลยนะครับสามคนแสดงว่า ถ้าหาคำตอบต้อง ได้กี่แบบคูณอะไรครับสามคูณสองคูณหนึ่ง สามสองเป็นหก หกคูณหนึ่งก็ได้ไปข้อสองร้านค้าต้องการนำกระเป๋ารุ่นใหม่ที่แตกต่างกันสี่ใบวางโชว์หน้าร้าน โดยวางเรียงกันในแนวเส้นตรงจะสามารถจัดวางกระเป๋าได้กี่วิธีอันนี้ง่ายนะครับข้อหนึ่งกับข้อสองพอได้นะครับ แต่มาดูข้อสามกับข้อต้องการจับคนสี่คนซึ่งมีผู้ชายหนึ่งคนและมีผู้หญิงสามคนนั่งเก้าอี้สี่ที่นั่ง จะมีวิธีการนั่งเก้าอี้ที่ ได้ทั้งหมดกี่วิธีถ้าผู้ชายต้องนั่งเก้าอี้ตัวที่หนึ่งเท่านั้นนี่มันจะมีเงื่อนไขมาอีกแล้วเงื่อนไขก็คือคนแรกต้องเป็นผู้อะไรครับ ผู้ชายเท่านั้นใช่ไหม เออนี่เงื่อนไขวันนี้เราลองดูว่าเราจะทำไงตำแหน่งหนึ่งตำแหน่งที่หนึ่งต้องเป็นผู้ชายผู้ชายมีกี่คนกี่คนครับเดียวแสดงว่าต้องสลับต้องเปลี่ยนไหม ไม่ต้องเปลี่ยนใช่ไหมผู้ชายนั่งนั่งแถวนั้นตลอดเลยนะครับแต่เราไปสลับอะไรครับสลับผู้หญิงนะครับ ต่อไปข้อสี่ ครูมีกระเป๋าห้าใบสีดำสองใบและสีแดงสามใบ เขาเขาต้องการนำกระเป๋าไปวางเรียงในตู้โดยที่ตำแหน่งแรกเขาต้องการวางกระเป๋าสีแดงเท่านั้นตำแหน่งแรกสีแดงนะครับสีแดงมีกี่ใบสีแดง
สาม
เออสามใบมันสามารถอยู่ในตำแหน่งแรกแรกได้กี่วิธี สามวิธีไหมมีสามใบก็คือสีแดงใช่ไหมคือสามวิธีและใบที่สองถ้ามุดใบแรกจับไปแล้วก็จะเหลือ ใบที่ใบที่สองก็ตำแหน่งที่สองก็ต้องจัดเรียงกันใหม่ อ้าวมามาดูเฉลยเฉลย เฉลยข้อหนึ่งกับข้อสองง่ายๆนะครับข้อหนึ่งนะครับสมมติว่ากิ่งก้านแก้ว ยืนเป็นแถวหน้ากระดานเพื่อถ่ายรูปด้วยกันทั้งสามคน จะมีวิธีจัดแถวเพื่อถ่ายรูปได้ทั้งหมดกี่วิธีอันนี้มีเงื่อนไขอะไรไหมกำหนดเงื่อนไขอะไรมาให้ไหมไม่มีเลยนะครับก็ใช้อะไรนี่สามคนก็กี่วิธีครับคนมีทั้งหมดกี่วิธีกี่แบบก็คือสาม คูณสองคูณ หนึ่งก็คือสามแบบใช่ไหม สามแบบนะครับก็คือสามคูณสองคูณหนึ่งได้ทั้งหมดต่อไป ร้านค้าต้องการนำกระเป๋ารุ่นใหม่ที่แตกต่างกันสี่ใบวางโชว์หน้าร้าน โดยวางเรียงกันในแนวเส้นตรงจะสามารถจัดวางกระเป๋าได้ทั้งหมดกี่วิธี อันนี้เหมือนกันไม่มีเงื่อนไขอะไรใช่ไหมตำแหน่งแรกได้กี่วิธีครับสามารถวางในตำแหน่งแรกได้สี่เมื่อตำแหน่งแรกถูกวางไปแล้วหนึ่ง มาตำแหน่งที่สองแสดงว่าเหลือเท่าไหร่ครับ สามนะครับต่อไปเป็นอะไรครับ สองแล้วก็หนึ่ง ก็จะได้อะไรครับสี่แปดก็เท่ากับเท่าไหร่ครับ เอ่อสี่แปดก็เท่ากับสี่แปดก็เทียบก็เท่ากับสี่คูณ สามคูณสองคูณหนึ่งเท่ากับ อ่ายี่สิบสี่ต่อไปตัวที่ ข้อต่อมามันมีเงื่อนไขใช่ไหม เงื่อนไขนะครับเขาบอกว่าต้องการจัดคนสี่คนซึ่งมีผู้ชายสี่คนและผู้หญิงสามคนนั่งเก้าอี้สี่ตัว นะครับจะมีวิธีนั่งเก้าอี้ เขาบอกว่าซึ่งมีผู้ชายวิธีการนั่งเก้าอี้ได้ทั้งหมดกี่วิธีถ้าผู้ชายต้องนั่งเก้าอี้ตัวที่หนึ่งเท่านั้นแสดงว่าตำแหน่งตำแหน่งที่หนึ่งมันต้องมีตำแหน่งที่หนึ่งตัวใช่ไหมครับมีเงื่อนไขมาให้ ตำแหน่งที่หนึ่งผู้ขีดเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับตำแหน่งที่หนึ่ง เป็นผู้ชายใช่ไหมมีกี่คน หนึ่งคนแสดงว่าจัดได้กี่วิธีครับตำแหน่งที่สอง ที่สองตำแหน่งที่สองเป็นผู้หญิงใช่ไหม ผู้หญิงมีกี่คน สามคนตำแหน่งที่สองสามารถจัดได้กี่วิธี สาม พอตำแหน่งที่สี่ ตำแหน่งที่สี่นะครับเมื่อถูกจัดไปแล้วหนึ่งจะเหลืออะไรผู้หญิง เหลือสองนะครับสองต่อไปเป็นอะไรครับหนึ่งนะครับก็จะหมดก็จะได้ครับอาจจะได้อะไรครับจะได้ ตำแหน่งที่หนึ่งก็คือหนึ่งแฟกนะครับต่อไปก็คูณอะไรครับ สามแฟกนะครับก็จะเท่ากับ หนึ่งคูณอะไรครับ สามคูณสองคูณหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่ หกวิธีนะวิธีนะครับวิธีนะครับ อันนี้คือเขามีเงื่อนไขมาให้นะครับเงื่อนไขมาให้นะครับ ต้องกำหนดนะครับ ต่อไปต่อไป ข้อสี่ข้อสี่นะครับ ครูมีกระเป๋าห้าใบ สีดำสองใบและสีแดงสามใบเขาต้องการนำกระเป๋าไปวางเรียงในตู้ โดยที่ตำแหน่งแรกเขาต้องการวางกระเป๋าสีแดงเท่านั้นอ่านี่มีเงื่อนไขให้แล้วนะครับ ครูจะสามารถนำกระเป๋าไปวางเรียงบนตู้ได้กี่วิธีอ่า เอาตำแหน่งแรก ลงไปไปตรงไหน ตำแหน่งแรกนะครับมีต้องมีเงื่อนไขนะครับแนวเส้นตรง ของสิ่งของที่แตกต่างกันทั้งหมดถ้าไม่มีเงื่อนไขนี่ใช้ ใช้สูตรอะไรครับ n factorial ใช่ไหม n factorial นะครับลักษณะนี้แต่ถ้ามีเงื่อนไขเราค่อยไปตรวจสอบเงื่อนไขแต่ละวิธีวิธีนะครับ มีเงื่อนไขมามา ลักษณะนี้ ตามนี้นะครับได้ไหมได้ไหม ได้นะครับ ต่อไปเรียนวิชาอะไร
เรียน ท่านรองผู้อำนวยการและก็ คุณครูสมชายมณีสารนะครับและก็คุณครูชัยวิชิต ในวันนี้เราได้ จัดทำกระบวนการ PLC ที่สอดคล้องกับการประเมิน พี เอ นะครับ ซึ่งในการประเมิน พี เอ ครั้งนี้โรงเรียน ได้นำนโยบายจากกคศและก็ สำนักงานเขต ที่ให้มุ่งเน้นการประเมินที่หน้างานนะครับไปดูห้องเรียนจริงไปดูการสอนจริง เพื่อ นำมาประกอบพิจารณาเลื่อนเงินเดือนนะครับ ในวันนี้ก็ได้เข้าเยี่ยมชม ให้กำลังใจกับครูสมชายมณีสาร ซึ่งสอนรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นม สี่ นะครับ แล้วก็คุณครูชัยวิชิตวรสิทธิ์สอนรายวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นม สาม นะครับ เราจะได้มาพูดคุยกันเพื่อพัฒนาการเรียนการสอน ก็อยากให้ครูสมชัยพูดถึงการสอนการเรียนการสอนในวันนี้ วางแผนการสอนประเมินผลเป็นที่น่าพอใจหรือเปล่านะครับอยากให้เล่าให้ฟังเชิญครูสมชายครับผม
ครับ เรียนท่านผู้อำนวยการนะครับ ท่านรองนะครับและคุณครูชัยวิชิตนะครับ สำหรับกิจกรรมการเรียนการสอนวันนี้นะครับก็จัดกิจกรรมการเรียนการสอนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ครับเรื่องการเรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้นนะครับของสิ่งของที่แตกต่างกันทั้งหมดนะครับก็การออกแบบการสอนก็ใช้เรื่องของปัญหาจากสิ่งของน้อยๆสิ่ง ของน้อยๆสิ่งให้นักเรียน ทำเป็นใบงาน ให้เรียนแบ่งกลุ่มกันนะครับนักเรียนก็มาไม่เยอะก็แบ่งได้สองกลุ่มนะครับมาไม่เยอะได้สองกลุ่มก็ให้นักเรียนทำแบ่งกัน มีเด็กเก่งเด็กปานกลางเด็กที่เรียนอ่อนร่วมกันทำก็ร่วมกันปรึกษาหารือกันแล้วก็ให้ให้นักเรียนนำเสนอเสนอนะนักเรียนก็จะช้าหน่อยเราก็ใช้วิธีพูดนะครับพูดสอบถามให้เขาไปได้เร็วสักหน่อยครับจะได้ทันเวลานักเรียนเขาก็ช่วยกันทำบางคนคนที่ได้ก็เป็นหลักคนที่ไม่ได้ก็แล้วก็ ให้หลังจากนั้นก็ให้อธิบายให้ รายงานยืนรายงานธรรมดาให้สอบถามเขาก็ค่อยสรุปมาเป็นสูตรในเรื่องของการหานะครับเพราะว่าถ้าถ้าของหลายๆอย่างหลายๆสิ่งก็สรุปเป็นสูตรนะครับถ้ามาเรียงเป็นทีละขั้นตอนมันก็เยอะแล้วก็ช้านะครับก็เลยสรุปเป็นสูตรนะครับนั่นก็คือเป็น factorial แล้วก็ให้ทำรายงานนักเรียนก็ทำเวลามันจำกัดนะครับเพราะทำไม่ค่อยทันนักเรียนก็จะทำได้เฉพาะข้อง่ายข้อยากที่มี ที่มีเหตุ ที่มีแต่ละข้อที่มีเหตุผลเชื่อมเข้ามาเด็กนักเรียนก็จะทำส่วนใหญ่ก็ทำไม่ค่อยได้ บางคนก็ทำได้คนที่เขาเก่งเขาก็จะทำก็ดูแล้วก็เด็กที่ลักษณะการสอนแบบนี้ลักษณะแบบนี้ก็คือเด็กนักเรียนที่เรียนอ่อนแล้วเพราะเวลามันจำกัดก็สำหรับผมก็มีเท่านี้ครับก็ขอคำแนะนำจากท่านผู้อำนวยการท่านรองผู้อำนวยการ
คุณครูสมชายครับก็เรียนเชิญท่านรองให้คำแนะนำครับเพื่อพัฒนาการเรียนการสอนครับ
เรียนท่านผู้อำนวยการ การเรียนคณิตศาสตร์ที่เช้าเมื่อเช้านี้พอดีครับก็ผมเห็นการจัดแก้ปัญหาเราจัดกลุ่มผมว่าการการที่เด็กอ่อนอาจจะอาจจะพัฒนาได้เพราะเพราะว่าได้ดูกับเขาทำยังไงบางครั้งถ้าท่านเรียนตัวด้วยตัวเองอาจจะอาจจะงงพอเข้ากลุ่มนี่อาจจะกรรมต่างๆผมว่าเป็นข้อดีที่ให้นักเรียนได้สนุกได้ได้เรียนรู้ไปตามเพื่อนๆก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับในในการทำกิจกรรมในครั้งนี้ก็ก็อาจจะคือไม่ใช่ข้อเสียนะครับคือเวลาเวลาข้อเสียนะบางส่วนที่ยังไม่จบมันทำกิจกรรมมาสามข้อแต่นักเรียนก็ยังไม่เสร็จเสร็จตรงนี้ก็ก็น่าจะไม่มีปัญหาหรอกแก้ไขได้ส่วนอย่างอื่นก็ก็อยู่ในเกณฑ์ดีสอนการอะไรต่างๆก็ถือว่าโอเคครับใช้ได้อยู่
ขอบคุณท่านรองครับที่ให้ครับคือเราไปดูของกับท่านรองเข้าไปดูแล้วก็มีการแบ่งกลุ่มใช่ไหมครับแล้วเขาก็ในในแผนจะบอกว่าเป็นกลุ่มแบ่งกลุ่ม เด็กเก่งค่ากันบ่แต่ละกลุ่มเด็กเก่งเด็กอ่อนเด็กปานกลางจะค่ากันเพื่อให้แลกเปลี่ยนสื่อสารกันก็เป็นสิ่งที่ดีเป็นแนวคิดที่ดีว่าเด็กเก่งเรียนเก่งแล้วก็พาเด็กอ่อนทำใช่ไหมแล้วก็พอเสร็จแล้วก็ให้ตัวแทนออกมาอภิปรายแล้วก็รู้สึกว่าประทับใจตรงที่เรียนเราเนี่ยอธิบายได้ว่าในคาบนี้นี่เป็นคนเก่งอธิบายเนาะแต่เขาอธิบายได้พอผมเป็นผู้อำนวยการเนี่ยไปดูแล้วก็รู้สึกประทับใจว่ากระตุ้นให้เขาคิดให้เขากล้าพูดกล้าทำกล้าแสดงตรงนี้เป็นสิ่งที่ดีผมเลยคิดว่าโรงเรียนเราน่าจะกระตุ้นให้นักเรียนเป็นแบบนี้เรื่อยๆนะครับก็ชื่นชมและก็จัดกระบวนการเรียนการสอนได้ตามแผน
ครับผม
นะครับก็เห็นเห็นครูคณิตศาสตร์สอนได้แบบนี้ก็ดีใจเพราะว่ามันเป็นคล้ายว่าให้เด็กนักเรียนมีส่วนร่วมในการร่วมกันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีขอให้รักษาการสอนรักษาวิธีการอย่างนี้เรื่อยๆไปให้เด็กส่วนข้อเสนอแนะก็คือเราในการแบ่งกลุ่มเราก็หมุนเวียน
ครับผม
หมุนเวียนกันว่า บางครั้งเขาบอกว่าอ้าวนำเสนอให้ใครนำตัวแทนที่เสนอเนี่ยก็คือให้ลองให้เด็กบอกกลุ่มว่าให้คนนี้นำเสนอบ้างเอาพอดีออนเรียนเรียนไม่ได้เอาลองลองลองให้คนที่เก่งสอนซิแล้วก็อภิปรายครับก็ก็จะช่วยว่าทุกคนอาจจะได้กระตุ้น แล้วก็มีส่วนร่วมนะครับคือเป็นตัวให้เขาเป็นตัวแทนกลุ่มบ้าง
ครับ
ก็ไม่ใช่ว่าเก่ง คนเดียวนะครับคือข้อเสนอเนี่ยอยากให้เราไปกระตุ้นว่าทุกคนกล้าพูดกล้าคิดกล้าตรงนี้ก็ขอชื่นชมส่วนอื่นๆไม่มีอะไรนะครับยกเว้นยกเว้นว่า พี เอ อยากอยากเน้นย้ำว่า พี เอ ของท่านท่านได้ทำข้อตกลงกับทางโรงเรียนไว้ว่าผ่านเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเท่านี้ก็ขอให้ให้เราไปดูข้อมูลเราซิประเมินแล้วผ่านตามเกณฑ์ไหมนะครับแล้ว เราจะได้มีความสุขในการประเมิน ร่วมกันขอให้ดูผลการเรียนแล้วก็ส่งผลต่อผลสำเร็จของโรงเรียนด้วยที่เราตกลงกันไว้นะครับก็ฝากแค่ว่าดู พี เอ ตัวเองด้วยระดับชั้นม สี่ ใช่ไหม
ครับผมมสี่ครับ
เอาเป็นเอาคนเข้าเรียนเอาร้อยละสิบคนผ่านโชคเขียนไว้เท่าไหร่
ครับผม จำว่าได้ครับจำไม่ได้ครับ มันไปเขียนตั้งแต่ต้นเทอมครับต้นเทอม
ตรงตรงนี้ต้องไปต้องต้องไปอธิบายกรรมการที่จะมาในวันที่ยี่สิบหกด้วยนะครับเออเอา
ครับผม
เอาไปอธิบายเขาด้วยว่ามันเขาจะมีเกณฑ์ปฏิบัติได้ต่ำกว่าที่คาดว่าต่ำกว่าที่คาดหวังปฏิบัติได้ตามคาดหวังสูงกว่าคาดหวังอยากให้ เราอภิปรายว่าสูงกว่าคาดหวังให้ได้หรือเท่าที่คาดหวังก็ยังก็ยังดีนะครับก็ก็ฝากฝาก
ครับผม
ฝากไว้นะครับเพราะว่า พี เอ เนี่ยเขาเขามุ่งหวังตรงที่ผลสำเร็จนักเรียนนะครับ
ครับ
ก็ขอบคุณครูสมชายครับผม